กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาเจอกับผมกันนะครับนิวแล้ววันนี้ก็มาเล่นกันใน Roblox map ที่มีชื่อว่า Kaiju Universe นั่นเองใน EP ที่ 2 ซึ่ง EP ที่ 2 ครั้งนี้มีการอัปเดตใหม่เข้ามา นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู อยู่ไหนนะไม่รู้ โอ้โหเลย นี่ไง Godzilla 2021ว้าว เป็นการอัปเดตใหม่ที่ เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจตัวเองมากๆเลยนะครับ ซึ่งวิธีที่จะได้ Godzilla 2021 ก็คือต้องทำให้ Godzilla 2019 เลเวลตัน 30 นะครับ ต้องให้ถึงเลเวล30 แล้วก็2014 ด้วย พร้อมกับ G-Cell อีก 75,000 แต่ว่าผมมีแค่ 20,000 ว่าอะไรเดี๋ยวเรื่องฟาร์มเดี๋ยวผมคงต้องไปเล่นนอกคลิปเหรอครับ แต่ว่า2019ผมก็เป็น30แล้ว เพราะฉะนั้นผมต้องมาฟาร์ม2014นะครับ ให้มาเวล30จัดไปผม2014ผมแค่เวล15เอง ผมว่าผมอัดถึงแค่แบบว่า ไอ้นี่ดีกว่านะครับ ให้2014มันเวล30พอนะครับ ถ้าเกิดเป็น30ผมจะเลิกเล่นทันทีคือบอกว่าผมจะ หยุดอยู่ตรงนั้นทันทีนะ หยุดคลิปทันทีนะครับเนื่องจากว่ามัน คือถ้าจะฟาร์มมันก็ใช้เวลานานนะครับ โอเค รอไปก่อน มองดูภาพขาวๆ แสบถ้าใครเสียบตาครับ ไปเวทอัพตัด <laughs> ไม่ผมไม่โปรโมทนะ ผมขอไม่ขายของแล้วกันนะครับ โอเค โอ้โหแหลกจริงๆเลย โอ้โห นี่ไง มี2014เอ้ย2019ไม่ใช่ผมมี2019นะ ช่างมาเถอะ แต่ว่า2014อันนี้สวยมากเลยคุณผู้ชมดูดิ ท่าเดิน ท่าวิ่ง มันการเดินไวๆ ที่บออ้าวเฮ้ย สลับกันนะอ๋อช่างมาเถอะ เดี๋ยวผมไปฟาร์มที่โตเกียวเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวว่ายไปที่โตเกียว โอ้แหลกมาก โอ้แหลก โอ้โห โอ้โห กระตุก กระตุก ดูกระแหลกคุณออกดูแหลกๆหน่อยนะครับ ก็เริ่มต้นของผมอยู่ที่ 4,200 นะครับ ว่าแต่ เฮ้ยอยู่ไหนวะโตเกียวเนี่ย โตเกียวอยู่ไหนวะ <laughs> โตเกียวอยู่ไหนเนี่ย ผมลองมามั่วๆดูก่อนนะครับ เผื่อจะเจอโตเกียว จะลองวาดมั่วๆดู โอ้ยไอ้นี่มันแอนตาร์กติกาแล้ว โตเกียวเดี๋ยวลองนี้สิ Bird Island Bird Island มันติดมันใกล้ๆมันก็ใกล้กับ แอนตาร์กติกานะครับที่ผมจำได้ ลองเล็กมารีนาตรงนี้ แต่ว่าว่ายน้ำช้านะพี่หมีเนี่ย ว่ายน้ำช้าลงนะพี่หมี เกมแหลกจังนะ มาแหลกเพราะอะไรเราผมเปิดที่ ESC ก่อนนะผมมาดูที่เมนูแป๊บ เปิดโมโนไว้เหรอ ไม่ได้เปิดแล้วผมเปิด automatic ไว้อยู่นะ แต่ยังแหลกเลยคิดดู กดผิดปุ่ม โอ้โห ถ้าแม่เพื่อไม่ให้คลิปปัญญานะผมจะซาวาลูโดแล้วกันซาวาลูโด โอเคคุณผู้ชม เจอโตเกียวแล้ว หลังจากว่ายน้ำหามา เว้ยกินเวลาผมไปตอนนี้ 10 โมง <laughs> ตอนก่อนหน้านี้ผมไปแอบไปฟาร์มเล่นๆนิดหน่อยนะครับที่เมืองโพมิเตีย ผมเจอโพมิเตียหมูเลยฟาร์มไปนิดหน่อย ว่าผมจะมาฆ่าไคจูแล้วก็มาฟาร์มเมืองหน่อยนะครับเพราะว่า เพื่อที่จะเอา Godzilla 2021 และการไม่ให้คลิปมันยาวเพราะฉะนั้นผมจะทำให้พี่หมี2024เนี่ยให้มัน เวล30นะครับ ไม่คลิปมันยาวนั่นเอง มานี่ไม่ฉันฆ่าแกซะดีๆ แล้วฆ่าแก โอ้โหอะไรเนี่ยนิวเคลียร์เป้ากันเฉยเลย นี่แน่ เรียบร้อย เอา ไปแล้ว ห้าวไปหน่อยนะผมห้าวไปหน่อย มันกินรวบผมเลยนู่นน่ะ นะคะคุณผู้ชมกินน้ำแป๊บ วาย เป้าหมายของผมก็คือต้องการ Godzilla 2021นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ยังไงผมต้องให้ได้ ผมต้องได้ให้ได้ ได้ไม่ได้ ได้คือไม่ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ๊ยไอ้พูดอะไรกูเนี่ย ถ้าไม่ได้นี่ไม่ได้เลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมนี่กลายเป็นไอ้ง่อยกากๆไปเลย ผม อ่ะ อุ๊ยอุ๊ย ผมว่าผมหาไอ้พวกกากๆมาฆ่าน่าจะดีกว่านะครับ ครั้งแรกนะที่ผมต้องทำอะไรแบบนี้เนี่ย เยี่ยมไปเลย เอ๊ เอ้ย เอก โดนไอ้พวก farming ฆ่าอีกแล้วผู้ชมเยี่ยมไปเลย แล้วพวก farming มันฆ่าผมอีกแล้ว สงสัยมันต้องการ Godzilla 2021แน่ๆเหมือนผมเลย ส่วนใหญ่มันชอบมีคนมารวมตัวกันที่โตเกียวครับ ค่อนข้างจะเยอะ รู้สึกว่าเซิร์ฟมันจะมีคนน้อยเหรือไงทำไม ช่างมันเลย โอ้แหลกว่ะ ว่าเดี๋ยวผมใช้เวลาฟาร์มตรงนี้ดีกว่านะเดี๋ยวผมจะซาวาลูโดเหมือนเดิมซาวาลูโดโอเคผู้ชมตอนนี้ผมฟาร์มจน ผมไม่ได้ฟาร์มนะผมฆ่าไคจู <laughs> บอกแล้วว่ามีคนนึงเขาเรียงนะครับเขาแบบแทบจะ toxic player แล้วเขาจะฆ่าผมอะตอนนี้ผมเริ่ม19แล้วนะครับ คือมันจะเป็นเพื่อน ต้องขออภัยนะครับที่คิดว่าผมแบบออกแนวบูลลี่นะไม่จากว่าผมต้องการ เวลมาสังสรรค์ให้ตัวเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยจะได้เวล30แล้วก็ฟาร์มอีก ยาวนั่นเองนะครับ ขออภัยนะเพื่อนแต่จะเป็นจริงๆ โอเคตอนนี้เวล20แล้วครับ ฟาร์มต่อไป ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ฟาร์ม เดี๋ยวผมลองไป say hello อ่ะ เพื่อนเราอะไร เข้ามาตาคุงเข้ามาตาคุง <laughs> น่ารักนอนน่ารักโอ้โหเลือดนอน เลือดนอน เล็กก็เจออีกหนึ่งจังเลย น่ารัก ว่าผมไปฟาร์มต่อดีกว่า เอาใครเป็นเหยื่อดี ไอ้นี่เลเวลเท่าไหร่ดูว่าแป๊บ ลูก8เหรอ888คุณผู้ชม888 888คุณผู้ชม888 888คุณผู้ชม888 888คุณผู้ชม888อ่ะ เอาตาย <laughs> ลน มันรอดไปแน่วะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมมาอัพ skill point แป๊บ เดี๋ยวลงมาคุณผู้ชมเดี๋ยวลาบจะหายให้ โอเค กลับไป เอาต่อเอาใหม่ take สอง take สอง อุ้ย เหยื่อ เอา เหยื่อ ได้เหยื่อละเจอเหยื่อละ วันนี้ไอ้หนู วันนี้ต้องมาเป็นเหยื่อให้พี่แล้วล่ะ ไม่โดนเลยเว้ย เบียดตามแล้ววะ ชอบหนีอ่ะไม่ชอบสู้ต่อโต้กลับ ต่อโต้กลับอะอะไรแวะ อืม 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 อุ้ยเหยียบมันลืมไปเลย อืม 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 ผมพยายามที่จะไม่โจมตีโดนบัตราครับ เพราะว่าบัตรามันสกายแคมป์ไง มันสู้ยากนะบัตราเนี่ย อืม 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 <laughs> เดี๋ยวผมว่าผมไปที่อื่นเลยดีกว่า อยู่เดียมาล่าแล้วมันรู้สึกว่า ได้แต่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มรู้สึกว่า AP ขึ้นน้อยมาก ต้องฆ่าไคจูบ้างละ ไปยุ่งครับผมไปยุ่งแล้วครับไปยุ่งแล้วขอโทษ ขอโทษครับว้าว ขอโทษ <laughs> แล้วก็ไล่กัดตูนแล้ว กลัวว่าจะมาไล่กัดตูดผมจริงๆเลยผมไปที่ผมไปเตียกก่อน เว้ยชูหางชูหางก็โดนสิตัวว้าย วู้ วู้ บอกว่าเขาชอบรูโบนะครับ ห้องแคบบารักา ต้องรูนี้นะ อาจจะปลอดภัย ตามมัน ตามแล้วมันตามอยู่นี่หว่า <laughs> ว้าย อุ้ยคุณผู้ชมเขายังตามมาอยู่ มองลูก โอ้ไปที่รีบไปที่โตเกียวก่อนดีกว่าก่อนที่เขาจะมาแกงแบงผม ตายสิ แหลกเลย โอ เค เดี๋ยวผมหาศัตรูสู้หน่อยดีกว่านะ ก็ไม่อยากทำอะไรพวกเขาหรอกนะแต่ว่าจำเป็นจริงๆเว้ย แล้วเขาซ่อนอะไรตรงนั้นนะ เขาวิ่งมาหาผมอะ ใช่ไหมอ๋อไม่ได้วิ่งมาหา นี่ใครนะ แล้วผุดขึ้นมาจากตึก เอาเนี่ยเอ้ย ไงบอ ยิงโดนตึกอะจ๊ะ ไอ้บ้า ตายบอ ว่าตายแท้ มันบ่ตายแท้แต่มันแลกแท้ ไม่ตายสิ โอ้โห ทำไมมีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลยวะ ตีฉันเหรอ ตีฉันทำไม ตีฉันทำไม ไหนแกก็มาเป็นเหยื่อให้ฉันละ โดนแน่แกโดน ตีฉันทำไมตีฉันทำไม เอ้ยพี่หมี เฮ้ยแล้วกลัว โอ้โหเหล็กเลย ผมจะเอาแค่แต่อ่านแชทนะครับผมจะไม่ตอบแชทเขาแล้วกัน ไปบูลลี่เขาทำไม ไปบูลลี่เขาทำไม เขาทำอะไรให้แกยังแต่แกทำให้ฉันมากกว่า มานี้ มานี้ เออ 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 เป็นไงล่ะ เอ๊ะนี่จะเอาเหรอฮะจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอเวล35ก็เวล35อีดีเลย ผมตอดเขามากกว่า นะ นั่นก็เข้าโคตรน้อยเลย โอ้โห ทำไมเขาแรงมาก ทำไมเขาแรงกว่าผมนะครับเพราะว่าเขาเวล35เนี่ย ผมตายบอกเลยเอก โอเค กินน้ำแป๊บ ต่อ ก่อนหน้านี้ผมไม่ต้องเล่น2019แล้วนะเพราะว่า2019ผมมาเวล30แล้วนะครับ เพราะช่วงนั้นผมยังไม่อัปเดตไงผมก็เลยเล่นได้ครับ โอเค กดที่กรอบเลย ตก มาต้นไม้นี่สักหน่อย เจอเหยื่อพอดีเลยโอ้โห2019 2021นี่หว่า ต้องไปยุ่งกับเขาแล้วกันนะ แต่รูปร่างแล้วก็น่าจะโหด บอกเลยว่าผมจะสู้ผมว่าสู้จนตัวตายบอกเลยว่าผมสู้จนตัวตาย โอเค นี่เบอร์15ว่ะ ไอ้นี่เบอร์15ขอหน่อย ขอหน่อย โลภมาก โลภมากเอาจูเนียร์ก็ได้จูเนียร์เนี่ยจูเนียร์ เปลี่ยนเป้าหมายกลับมาเอามันเหมือนเดิม โทษทีนะเพื่อนแต่จำเป็นจริงๆ ตายโอ้โห โอ้ เลือด เกือบตายคุณผู้ชม เป็นไงล่ะ โหดขนาดไหนคิดดู ผมโหดขนาดไหน เขาโลเพกันเหรอ ไฮ ว้าย เรียบร้อย ตอนนี้ผมได้23คุณผู้ชม ครับ อะไรกัน มาพอดีเลย มาพอดีเลย แต่ข้าแกอยู่พอดีเลยมานี่ มานี้ มานี้ อ่ะ เซิร์ฟเวอร์ทีมเมอร์ have been spot in Tokyo มีทีมเมอร์ในโตเกียวเยี่ยมไปเลย คุณผู้ชม เอาเป็นว่าผมว่าผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ถึง30ต้องขออภัยนะครับเมื่อเดี๋ยวผมไปเล่นนอกไมค์เองนะครับ โอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับถ้าเกิดถ้าไม่ชอบยังไงก็กด dislike ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย